สามารถคายประจุได้สูงถึง 6,000 รอบเลยค่ะ เรียกได้ว่าใช้งานได้ยาวนานมากกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปมาก ๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะน้ำฝนจาก RAPD นะคะ และคลิปนี้นะคะฝนจะมาบอกเทคนิคนะคะในการดูแลบำรุงรักษาแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตค่ะ ให้ใช้งานได้ยาวนานและคุ้มค่าที่สุดนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่ใช้โซลาร์เซลล์อยู่เนี่ยดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตโดยทั่วไปแล้วนะคะ จะมีอายุการใช้งานนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ 10 ปีนั่นเองค่ะ และสำหรับรอบการคายประจุนะคะ บอกเลยค่ะว่าสามารถคายประจุได้สูงถึง 6,000 รอบเลยค่ะ เรียกได้ว่าใช้งานได้ยาวนานมากกว่าแบตเตอรี่ทั่วไปมาก ๆเลยนะคะ แต่ว่าที่จะใช้งานได้ยาวนานขนาดนี้นะคะ ก็จะมีเคล็ดลับในการดูแลนิดหนึ่งนั่นเองค่ะหนึ่งเลยนะคะก็คือในเรื่องของการชาร์จแบตค่ะ ซึ่งไม่ควรชาร์จแบตเตอรี่ให้เกิน 100%นะคะและไม่ควรปล่อยให้แบตเตอรี่เนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนั่นเองค่ะ ควรจะรักษาระดับแบตเตอรี่นะคะให้อยู่ประมาณ 20%ถึง 80%ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการที่จะยืดอายุการใช้งานได้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ และในเรื่องของอุณหภูมิการใช้งานนะคะ ควรอยู่ในสภาพแวดล้อมอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ ไม่ใช่อุณหภูมิที่สูงเกินไปนั่นเองค่ะสำหรับอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดในการชาร์จแบตเตอรี่นะคะ จะอยู่ที่ 0 องศาเซลเซียสค่ะ ถึง 45 องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ และอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ในการคายประจุนะคะ จะอยู่ที่ลบ 20 องศาเซลเซียสค่ะ ถึง 60 องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าถ้าเราใช้งานอุณหภูมิที่สูงหรือต่ำเกินไปเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อแบตเตอรี่ได้นะคะ และหากใครนะคะที่ต้องการจัดเก็บแบตเตอรี่ไว้เป็นระยะเวลานานค่ะ แนะนำนะคะว่าให้ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ให้อยู่ที่ประมาณ 50%ค่ะนะคะแล้วก็ต้องเก็บแบตเตอรี่นะคะ ไว้ในสภาพอุณหภูมิที่ไม่มีความชื้นด้วย แล้วก็อุณหภูมิที่ไม่ร้อนสูงจนเกินไปนั่นเองนะคะ แล้วก็หมั่นตรวจสอบสภาพแบตเตอรี่เป็นระยะนะคะ ในเรื่องของแรงดันไฟนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอุณหภูมิเป็นระยะระยะเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทราบนะคะ ในเรื่องของการใช้งานค่ะ ที่อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพของแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะคะ นั่นก็คือระบบ BMS ค่ะ หรือ Battery Management System นั่นเองค่ะ ซึ่งระบบ BMS นี้นะคะ จะคอยควบคุมและตรวจสอบสถานะการทำงานของแบตเตอรี่อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรงดันไฟฟ้า อุณหภูมิ หรือกระแสไฟเข้าออกนั่นเองค่ะ ซึ่งเขานะคะจะคอยรักษาแบตเตอรี่ค่ะ ไม่ให้มีปัญหานะคะ ในเรื่องของการชาร์จไฟเกินนะคะ หรือว่าคายประจุเกิน หรือความร้อนเยอะเกินไปนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตจาก RAPD ค่ะ คุณสามารถดูสถานะการทำงานนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันของโทรศัพท์มือถือได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าถ้าคุณทำการเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยในแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะมีสถานะของระบบ BMS ให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ ในเรื่องของสถานะของแบตเตอรี่ อุณหภูมิของแบตเตอรี่ แรงดันไฟนะคะ รวมไปถึงสถานะเซลล์ต่างๆ ของในแบตเตอรี่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะถ้าเกิดเหตุการณ์นะคะที่แบตเตอรี่ค่ะมีความผิดปกติค่ะ คุณก็สามารถแก้ไขได้ทันทีเลยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเคล็ดลับในวันนี้ที่ฝนนำมาฝากพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะดูแลรักษาแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตให้ใช้งานได้ยาวนานที่สุด ลองนำเคล็ดลับวันนี้ที่ฝนนำมาแนะนำค่ะ ลองไปปรับใช้กันได้นะคะ รับรองว่าจะรักษาแบตเตอรี่ได้ยาวนานที่สุดเป็นอย่างแน่นอนค่ะจำไว้นะคะว่าดูแลดีมีแต่คุ้มค่ะ